เป็นประมาณคร่าวๆนะครับ ที่หอบมาอยู่ประมาณ เกือบสี่ล้านครับ
อืม
เช่นตัว แคปซูลแคปซูลออกซิเจนนะครับหรือตัวเขาเรียกว่า hyper hyperbaric oxygen therapy นะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณล้านห้า
อืม
หรือไม่ก็จะเป็นเลเซอร์กำลังสูงตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณล้านห้านะครับแล้วก็ยังมี คลื่นเหนือเสียงอีกนะครับตัวนี้ก็เกือบเกือบล้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเอามาแล้วทำให้นักกีฬามี ร่างกายที่ดีไม่มีอาการบาดเจ็บมีมี performance ในการแข่งขันที่ดีทางฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยินดีที่จะนำเครื่องมือเพื่อช่วยสนับสนุนทางทีมกีฬาครับ
นิดหนึ่งนะคะว่านักกีฬาเราอาการหลายๆคนนี่ลักษณะไหนกันบ้างหนักไหมคะ ถ้าพูดแล้ว
ถ้าโดยภาพรวมนักกีฬาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่ก็อาจจะมี ความล้านะครับล้าจากการฝึกซ้อมการแข่งขันมาบ้างนะครับเพราะว่า นักกีฬาชุดนี้มีการแข่งขันมาโดยตลอดนะครับ นะครับแล้วก็ อาการบาดเจ็บก็จะเป็น นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้วสมรรถภาพถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีและร่างกายก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ